สวัสดีผมไอแซคตอนนี้มีด็อกเตอร์ติดต่อมาขอให้ผมช่วยกำจัดตัวพ่นพิษด้วยเข็มฉีดยาที่จะทำให้มันไร้ชีวิต จากนั้นเขาก็ขอให้ผมไปกำจัดสัตว์ประหลาดในท้ายยาน นี้กูเป็นวิศวกรหรือกรรมกรวะเนี้ยว่าไงไอ้ตัวประหลาด ถึงเวลาที่มึงจะต้องชะตาขาด ปลิวออกนอกอวกาศไป จากนั้นเพื่อนก็โทรมาบอกให้ไประเบิดอุกกาบาตแม่งเอ้ยลำบากกูอีกแล้ว กูเลยต้องออกมาติดระเบิดแล้วกลับไปทำให้มันระเบิด ตอนนี้เพื่อนโทรมาบอกว่ามียานกำลังมาช่วยเราแล้ว แต่แล้วพวกเขาก็ได้เก็บกระสวยนักฆ่า สี่สิบเจ็ด เข้าไป ผมต้องไปเตือนพวกเขาก่อนเจอภัย เอาละตอนนี้อยู่ในห้องสื่อสารแต่มันมีมารค่อยขัดขวาง ผมเลยออกจากยานแบบอ้างว้าง เอาละไอ้ตัวประหลาดถึงเวลาชะตาขาด ลอยไปในอวกาศ แล้วผมก็กลับมาเปิดการสื่อสาร แต่มันก็ไม่ทันแล้วนักฆ่า สี่สิบเจ็ด ได้กำจัดไปอีกหนึ่งราย แล้วมันก็ทำลายยานให้พุ่งมาชนพวกเรา แต่โชคดีที่รอดมาได้ แล้วหัวหน้าก็โทรมาให้ไปเอาแกนพลังงานยานที่พุ่งมาชน ผมก็ทำได้แต่อดทน หลังจากขึ้นยานมาสภาพแม่งไร้ผู้คน จากนั้นผมก็เจอคนหรือก็คือหัวหน้าของผมที่ข้างหน้าเขามีนักฆ่า สี่สิบเจ็ด อยู่ แล้วมันก็ทำให้เขาไปเกิดในชาติหน้า ได้แกนพลังงานแล้ว ต้องรีบสละยานไม่งั้นผมได้อันตรธานหายไปแน่
Incoming debris. Sealing blast doors.